สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ลุงเล่าเรื่อง รายการที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสัมผัสเรื่องราวของคน รถ และความฝันที่ขับเคลื่อนโลกให้หมุนต่อ จากฟอร์ดที่สร้างรถให้ทุกคนเข้าถึงได้ จากเฟอร์รารี่ที่สร้างรถเพื่อศักดิ์ศรี จากโตโยต้าที่สร้างรถด้วยความพยายามของทั้งประเทศ วันนี้ลุงจะพาคุณไปเยอรมนี สู่บริษัทที่ไม่ใหญ่ที่สุด ไม่เก่าแก่ที่สุด แต่มีจิตวิญญาณที่แรงที่สุดในโลกยานยนต์ บริษัทที่เชื่อว่า รถยนต์ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่มันคือเครื่องจักรของความรู้สึก นี่คือเรื่องราวของ BMW เสียงเครื่องยนต์แห่งเสรีภาพ องก์ที่ 1 จากท้องฟ้าสู่ท้องถนน ย้อนกลับไปปี 1916 เยอรมนีกำลังอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ชายหนุ่มสองคนในเมืองมิวนิกชื่อว่าคาร์ล แรปและกุสตาฟ ออตโต ตั้งโรงงานเล็กๆ เพื่อผลิตเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบิน บริษัทของพวกเขาชื่อว่า Bayerische Motoren Werke หรือที่เรารู้จักกันในชื่อย่อ BMW ตอนนั้น BMW ไม่ได้ผลิตรถยนต์เลยครับ พวกเขาทำเครื่องยนต์เครื่องบินให้กองทัพเยอรมัน และมันมีสมรรถนะสูงมาก จนกลายเป็นตำนานในสงคราม โลโก้วงกลมฟ้าขาวของ BMW ที่เราเห็นทุกวันนี้ จริงๆ แล้วมาจากใบพัดเครื่องบินที่หมุนอยู่บนท้องฟ้าสีฟ้า เป็นสัญลักษณ์ของรากเหง้าความเป็นนักบินที่อยู่ใน DNA ของพวกเขา แต่เมื่อสงครามจบ เยอรมนีแพ้ และสนธิสัญญาแวร์ซายห้ามพวกเขาผลิตเครื่องยนต์เครื่องบินต่อ BMW ต้องเริ่มใหม่จากศูนย์ ไม่มีสงคราม ไม่มีเครื่องบิน ไม่มีลูกค้า ไม่มีอนาคต แต่แทนที่จะยอมแพ้ พวกเขากลับมองไปรอบๆ แล้วพูดว่า เรายังสร้างเครื่องยนต์ได้ งั้นเราจะหาที่ใหม่ให้มันหมุน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของ BMW บนท้องถนน องก์ที่ 2 เมื่อ BMW ยังไม่มีรถยนต์ ช่วงทศวรรษ 1920 BMW เริ่มผลิตมอเตอร์ไซค์รุ่นแรกชื่อ R32 เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ที่ขับเพลาตรง สมดุล สวยงาม และมีเสียงเฉพาะตัว เสียงตุบตุบตุบของ R32 ดังไปทั่วเยอรมนี และมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของคนหนุ่มที่รักอิสรภาพ มอเตอร์ไซค์ BMW ถูกใช้ทั้งในการแข่งขันและในชีวิตประจำวัน มันคือรถของคนที่อยากหนีออกจากกรอบ ต่อมาในปี 1928 BMW เข้าซื้อกิจการบริษัทเล็กๆ ที่ชื่อว่า Dixi ซึ่งผลิตรถยนต์ขนาดเล็ก แล้วรถคันแรกของ BMW ก็ถือกำเนิดขึ้น BMW Dixi 3/15 มันคือรถเล็กน่ารัก ไม่แรง แต่สร้างได้จริง และมันทำให้ BMW กลายเป็นบริษัทผลิตรถยนต์เต็มตัวครั้งแรก แต่เส้นทางก็ไม่ได้ง่ายเลยครับ เศรษฐกิจเยอรมนีล่มสลาย สงครามโลกครั้งที่สองกำลังคลีบคลานเข้ามาอีกครั้ง องก์ที่ 3 ยุคมืดของสงครามและการล้มละลาย เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองปะทุขึ้น รัฐบาลนาซีสั่งให้ BMW กลับมาผลิตเครื่องยนต์อากาศยาน รวมถึงเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบินรบอย่าง Messerschmitt Bf-09 หนึ่งในเครื่องบินที่ทนทานที่สุดในสงคราม แต่สงครามคือดาบสองคม เมื่อเยอรมนีแพ้อีกครั้งในปี 1945 โรงงาน BMW ถูกระเบิดจนเหลือแต่ซาก และตามกฎหมายของฝ่ายสัมพันธมิตร BMW ถูกห้ามผลิตยานยนต์ทุกชนิด คนงานถูกจับ ผู้บริหารถูกสอบสวน บริษัทเกือบถูกยึดครองโดยอังกฤษ เหลือเพียงเศษเหล็ก เครื่องมือเก่าและความฝันในหัวใจ ช่วงเวลานั้น BMW ต้องเปลี่ยนมาทำของแปลกๆ อย่างหม้อหุงข้าว จักรยาน และเครื่องครัว เพื่อให้บริษัทยังมีลมหายใจ ใครจะเชื่อว่าจากคนที่เคยสร้างเครื่องบิน วันนี้ต้องมานั่งผลิตหม้อ แต่ในความสิ้นหวังนั้นเอง ได้กำเนิดจิตวิญญาณนักสู้ที่จะทำให้ BMW กลับมา องก์ที่ 4 การเกิดใหม่จากเศษเหล็ก ปี 1952 เยอรมนีเริ่มฟื้นตัว BMW กลับมาผลิตรถยนต์อีกครั้ง ด้วยรุ่น BMW 501 Baroque Angel เป็นรถหรูสง่างามสไตล์เยอรมันแท้ แต่มันแพงเกินไป ตลาดไม่ตอบรับ บริษัทขาดทุนต่อเนื่อง จนถึงขั้นที่เกือบถูก Mercedes-Benz ซื้อกิจการ แต่ในตอนนั้นเอง ชายคนหนึ่งชื่อว่าเฮอร์เบิร์ต ควานตาร์ตนักลงทุนใหญ่ที่เชื่อมั่นว่า BMW ยังไม่ตาย เขาเข้ามาช่วยฟื้นฟูกิจการ และในปี 1959 BMW เปิดตัวรุ่น 70 รถเล็กที่ใช้เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์แต่ขับสนุกเกินราคา มันขายดีระเบิด และช่วยพยุงบริษัทกลับมามีกำไรอีกครั้ง BMW รอดตายอย่างปาฏิหาริย์และจากนั้นพวกเขาเริ่มถามตัวเองว่า เราคือใครกันแน่ คำตอบนั้นคือ เราไม่ได้อยากเป็นแค่บริษัทขายรถ เราอยากสร้างรถที่ทำให้คนหลงรักการขับอีกครั้ง องค์ที่ 5 The Ultimate Driving Machine ทศวรรษ 1970 BMW เปิดตัวรถที่พลิกโลกยานยนต์ตลอดกาล BMW 3 Series มันไม่ใช่แค่รถครอบครัว แต่มันคือรถที่ขับแล้วรู้สึกถึงทุกแรงสั่นสะเทือนของถนน และในยุคเดียวกัน BMW ตั้งแผนพิเศษชื่อว่า BMW Motorsport ขอแหเมอร์ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ BM Division รถในตระกูล M อย่าง M1 M3 M5 ไม่ได้สร้างเพื่อโชว์ แต่มันสร้างเพื่อขับ คำขวัญของพวกเขาคือ Sheer Driving Pleasure ความสุขบริสุทธิ์ของการขับ ไม่ต้องมีหน้าจอมากมาย ไม่ต้องมีที่นั่งสบายเหมือนโซฟา มีเพียงพวงมาลัยหนึ่งอัน เครื่องยนต์หนึ่งตัว และคนขับที่อยากรู้สึกมีชีวิต ทุกครั้งที่เสียงเครื่องยนต์ M6 ดังขึ้น มันไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์ แต่มันคือเสียงหัวใจของ BMW องค์ที่ 6 จากตำนานสู่ยุคไฟฟ้า แต่จิตวิญญาณไม่เปลี่ยน กาลเวลาหมุนไป โลกเข้าสู่ยุคใหม่ พลังงานไฟฟ้าแทนน้ำมัน รถยนต์กลายเป็นคอมพิวเตอร์เคลื่อนที่ แต่ BMW ยังคงตั้งคำถามเดิม แล้วความรู้สึกในการขับจะไปไหน พวกเขาสร้างตระกูล BMW i เช่น i3 i8 i4 iX รถไฟฟ้าที่ไม่ได้มีดีแค่ความเงียบ แต่ยังให้ความรู้สึกของ BMW อยู่ครบ แม้ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ แต่ยังมีเสียงของหัวใจนักขับ เพราะ BMW ไม่เคยสร้างรถตามแฟชั่น พวกเขาสร้างรถให้กับคนที่รักการขับ และในวันที่โลกเต็มไปด้วยรถยนต์อัตโนมัติ BMW ยังคงยืนกรานว่า เราจะไม่ยอมให้มนุษย์สูญเสียความสุขในการควบคุม นี่คือเรื่องราวของ BMW บริษัทที่เริ่มจากเครื่องบิน พังเพราะสงคราม ฟื้นเพราะความเชื่อ และยังคงบินอยู่บนท้องถนนด้วยเสียงเครื่องยนต์ในหัวใจ สำหรับ BMW การขับไม่ใช่การไปถึงที่หมาย แต่มันคือการเดินทางที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิต และนั่นแหละครับ คือเหตุผลที่เมื่อคุณได้จับพวงมาลัย BMW สักครั้ง คุณจะเข้าใจทันทีว่า The Ultimate Driving Machine ไม่ใช่แค่คำโฆษณา แต่มันคือปรัชญาชีวิตของคนที่ไม่ยอมให้ใครมากำหนดจังหวะหัวใจของตัวเอง ถ้าชอบเรื่องเล่าของลุง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปของลุงเล่าเรื่องครับ